หน่อไม้ หมดแล้วค่ะ รอบนี้สั่งไม่เยอะ เราจะลองชิมหมึกกรุบรสน้ำมันงา บอกว่าพริกพริกไทยหมดแล้วฟิลลี่ก็วิ่งหายไปตั้งนาน
CherRy GerMummy, CherRy GerMummy.
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ไปส่งฟิลลี่มาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะไปแลกของ หม้อนี้นะคะจาก สองร้อยยี่สิบเก้า ยูโรก็ประมาณหมื่นกว่านะ ลดเหลือ หกสิบเก้า ยูโรประมาณเกือบเกือบ สามพัน คือแบบ <laughs> ดีใจ นี่เห็นไหม จริงๆก็อยากได้มีดด้วย แต่วันนี้พอไปแล้วมีดมันหมดอ่ะ ก็เลยได้หม้อมา มีดนี้ก็จากแบบ เก้าสิบเก้า ยูโร เหลือประมาณ ยี่สิบเก้า ยูโร แล้วก็เราสั่งของที่ร้านประภัยพัฒน์ไปเมื่อวานนะคะ เมื่อกี้ก็มาส่งพอดีเลย ดูนะวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ คือร้านนี้แพ็คมาแบบว่า ดีมากอะ่ะ เดี๋ยวจะมีเอ่อ Family Meeting นะคะ ทุกปีเขาก็จะให้เราทำปอเปี๊ยะไปค่ะ เพราะทุกคนชอบ นี่แบบแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็สั่งเถ้าแก่น้อย ขนมโมจิ อร่อยมากโมจิ อันนี้กินแล้วหยุดไม่ได้เลย นี่หมึกกรุบค่ะ เพิ่งมาถึงเยอรมันสดๆร้อนๆนะคะ มีที่ประภัยพัฒน์ที่เดียวนะคะ เพราะเขาเป็นคนนำเข้ามา หมึกกรุบนะคะ สั่งมาสามรส นี่มีรสน้ำมันงาด้วย จริงๆ มีรสหม่าล่าที่ฝากเพื่อนซื้อมาจากเมืองไทย แต่ว่ามันเผ็ดเกิน ยังมีเหลืออยู่ตั้งหลายถุง คือแบบฝากเพื่อนซื้อมาเยอะมาก แล้วกินไม่ได้เพราะว่ามันเผ็ดเกิน แล้วก็นี่ปลาดุกฟูค่ะ ดิฉันขาดไม่ได้ค่ะ ยำปลาดุกฟู แคบหมู เออหมูกรุบอีกแล้ว อันนี้อะไร มะเขือพวง แล้วก็ซอส อะ ซอส เออ แล้วก็หน่อไม้ หมดแล้วค่ะ รอบนี้สั่งไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะลองชิมหมึกกรุบรสน้ำมันงาดูนะคะ มันก็จะเป็นบุกนะ อร่อย อืม อร่อยแล้วก็ไม่เผ็ด ชิมรสก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยเวลาหิวหิวใช่ไหม พกไปกินที่ไหนก็ได้มันแก้หิวนะ เพราะมันเป็นเส้นบุก แล้วมันก็ไม่อ้วนนะคะ ก็ไม่ค่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเท่าไหร่เนาะอืม แต่ก็โอเค ชอบรส น้ำจิ้มงารสอะไรนะ รสน้ำจิ้มงามากกว่า อันนี้รสปูผักผดเวะ รสปูผักผลเวะ รสปูผักผงกะหรี่ เดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้ว่าลิ้นชอบพันน่ะ พูดแล้วแบบ ลิ้นกับฟันไปประสานงานไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแก่ พออายุเยอะแล้วอะไรก็เสื่อมหมดอะค่ะ บอกเลย อันนี้รสปูผักแบบเห็นไหม ปูผัดผงกะหรี่ ก็ไม่ได้ออกปูผัดผงกะหรี่จ้า แต่โดยรวมก็อร่อย กินเล่นๆ แก้หิว อร่อยรสชาติดี ตอนแรกว่า จะทำอะไรข้าวเที่ยงกิน จะต้มมาม่าหรือทำอะไรกินดี ไม่ทำแล้ว หมึกกรุบ กินไปกินมา หยุดไม่ได้ อร่อย <laughs> แล้วอิ่มด้วย เนี่ยอิ่มละ กินไปประมาณหกเจ็ดซองละอิ่ม <laughs> และนี่ถ้ากลัว กลัวไม่ได้คุณค่าจากสารอาหารอะไรก็ ลองดู กลัวไม่ได้คุณค่า ได้เลย อร่อยอยู่ อร่อย โปรโมทเหมือนเขาจ้างมาเลย เขาไม่ได้จ้างนะคะ เขา ไม่ดังไง เขาไม่จ้าง ตอนนี้เราก็ไปรับฟิลลี่กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ฟิลลี่วันนี้ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะ ดีไหม
ที่ค่ะ
เล่น เล่นอะไรบ้างคะ ได้เล่นอะไรบ้าง
Baby Mama
เล่น baby mama อีกแล้วเหรอ ใครเป็น baby ใครเป็นมาม่า
ฟิลิปเป็น Schwester เอมม่ามาม่า
อ๋อ ฟิลลี่เป็นพี่สาว แล้วก็เอมม่าเป็นมาม่า แล้วลูอาน่า
เอ่อพาวา
ลูอาน่าเป็นพาป้าเหรอ จริงอ่ะ <laughs> แล้ววันนี้ที่โรงเรียนกินอะไรคะ
เอ็ม ไก่
ไก่อะไรบ้าง
ไก่ ที่มี bone inside
อ๋อมี bone inside ด้วยเหรอ แล้วเขามี
ที่มามิทำ
อ๋อ chicken wing เหรอ เหรออ่ะเขาให้กิน chicken wing เหรอวันนี้กิน
ก็ข้าว
อ๋อกิน chick
ก็สลัด
อ๋อมีชิ chick
วิลลี่กินสลัด
ได้เวลาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ Cherry Kitchen Open แล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำ เอ่อต้มจืดกระดูกหมูนะคะ ใส่หมูสับด้วย หมูสับที่เราหมักไว้เมื่อวานนะคะ ลืมเอาออกมา เดี๋ยวไม่เป็นไรแช่น้ำ ธรรมดา ทั้งถุงอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ให้เขาค่อยๆละลาย เพราะนี่ อีกนานค่ะกว่าจะได้เวลาทำ นี่เพิ่งจะสามโมงกว่าสี่โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นกระดูกหมูแล้วก็ล้าง ใช้กระดูกหมู ประมาณโลครึ่งนะคะ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก โลครึ่ง นะคะ เราก็จะต้ม ต้มเป็นซุปกระดูกหมูเอาไว้ แล้วก็จะเก็บไว้ในช่องฟรีซ แล้วเวลาที่เราจะทำโจ๊กข้าวต้มแกงจืด หรือว่าอะไรที่มีเป็นซุปๆน้ำๆเนี่ย เราก็จะเอาน้ำสต๊อกนี้มาใช้ คือกระดูกที่กระดูกหมูประเทศเนี่ยเขาไม่หั่นแบบบ้านเราไงที่ว่าเป็นแบบท่อนๆเล็กๆอ่ะ เออ อันนี้ก็ ก็ต้อง มาหั่นแบบ แข็งๆอ่ะ คือมีดเราก็หั่นไม่ได้หรอก เราก็ หั่นเท่าที่ได้ค่ะ เยอะ เราก็ต้องล้างหมูให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปต้มทีหนึ่งก่อน แล้วถึงต้มจริง ต้มล้างคาวก่อนทีหนึ่งนะคะ เฮ้ย มือมันมากไม่ชอบเลย เอาลงไปต้มนะคะ สามนาที หม้อเล็กไปนิดนึง หม้อใหญ่ก็มีอยู่หรอก แต่ขี้เกียจหยิบ เป็นแม่บ้านที่ขี้เกียจค่ะ เต็มไปนิดนึง อ่ะ เห็นไหม ความขี้เกียจ ยิ่งเราขี้เกียจเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเพิ่มงานขึ้นเท่านั้น <laughs> คอยดูสิ หยิบหม้อใหญ่ตั้งแต่แรกก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ พอดีอยู่ ครบสามนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเท น้ำตรงนี้ทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวจะต้มในหม้อแรงดันนะคะ กระดูกหมูใส่ลงไป ก็จะใส่หัวไชเท้า หอมใหญ่กระเทียม หอมใหญ่ กระเทียม ด้วยนะคะ แล้วก็ จะใส่กระเทียมดองลงไปด้วย ใส่กระเทียมดอง มีแล้วก็ใส่ใส่ไป ใส่ไปหนึ่ง สองอัน เพราะไม่งั้นก็จะไม่ได้ใช้ เฮ้ย เพราะเราใช้แต่น้ำกระเทียมดองไง ใส่ไปเลยสามอัน รากผักชีนะคะ หก หกราก แล้วก็ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ เออ เยอะไป หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ จนถึงแม็กซ์เลย น่าจะห้าลิตร ห้าลิตร เพราะว่าเราจะ ใช้น้ำซุปเยอะ แล้วเราก็เอาเข้าหม้อแรงดันเลยค่ะ
แต่มามี
ตั้งเวลา ไม่ช่วยหม่ามีทำกับข้าวหรอ หืม ไม่อยากช่วยหรอ
อยากช่วยกับเล่นแต่ไม่มีของเล่นในนี้
<laughs> แล้วจะต้องไปเล่นในไหน ในที่ไหนอะ
เสมอ
โอเค ไปเล่นก็ได้ไป ไปวาดรูปอะไรไปทำอะไร create create ไปนะ
ขอบคุณค่ะมามีให้ทำ
เดี๋ยวค่อยช่วยหม่ามีที โอเคไปค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหม่ามีทำเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะทำไก่กระเทียมให้ daddy นะคะ ก็คือทำกินมื้อเย็นวันนี้ด้วย แล้วก็จะเก็บเข้าช่อง freeze เป็นสต็อกข้าวกล่องข้าวกลางวันให้ daddy นะคะ ไก่กระเทียม อืม เราก็จะใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ จะได้กินแล้ว ไม่ใช่มีแต่เนื้อไก่ มันจะ น่าเบื่อ นะคะ แล้วคือจริงๆไก่กระเทียมอ่ะ มันต้องเป็นเนื้อแบบ เนื้อสะโพกอะไรอย่างนี้เนอะถึงอร่อย อันนี้กินแต่เนื้อหน้าอกเบื่อมาก คนทำมาเบื่อ เพราะคนทำไม่ชอบกิน <laughs> คลีนไป ซื้อฟักทองมา จะเอามาผัดฟักทอง แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์นี้มันจะเอามาผัดสักเล็บผัดฟักทองเรากินได้หรือเปล่า เป็นอะไรกับผัดฟักผัดฟักอะไรอย่างเงี้ย ลิ้นพันตลอด เออ เดี๋ยวลองทำดูด้วยดีกว่า กระเทียมเยอะมาก daddy เคยบ่นว่า เออ อย่าทำอะไรกระเทียมไปที่ทำงานเยอะ อย่าทำอะไรไป อย่าทำอะไรที่ใส่กระเทียมเยอะไปให้กินที่ทำงาน เออ พูดผิด เพราะว่าเพื่อนเขาด่า <laughs> ว่าเขาเหม็นมาก <laughs> มันเป็นฟักทองที่เอามาผัดได้หรือเปล่า เอ๊ะโอ้ยแข็ง โอ้ย เอ๊ะผ่ายังไงเนี่ย แข็งมากค่ะ เออไม่เคยว้าย ถ้าทำแล้วมันไม่อร่อยมันก็จะเสียดายไง โอ้โหยางเต็มมือเลย จะกัดมือไหมเนี่ย แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะ ลองผัดดูจะเป็นไรไป เดี๋ยวจะลองผัดนิดเดียวก่อนนะคะ เท่านี้พอ แล้วก็ เพราะว่าถ้าเผื่อมันไม่อร่อยก็จะได้ เอาอันนี้ไปทำอย่างอื่นได้ไงนะคะ ใบโหระพา เพิ่งดูสูตรเมื่อกี้ ผัดฟักทอง เพราะไม่ค่อย ไม่เคยผัด แต่ว่าตอนแม่ขายข้าวแกงชอบกินมาก คือแม่ทำผัดฟักทองเดี๋ยวนะ ไอ้พวกฟักฟักผัดผัดอะไรนี้ทำไมมันพูดยากจัง แม่ทำผัดฟักทองเนี่ยอร่อยมาก แล้วเด็กๆเราก็จะชอบกิน ผัดฟักทองแม่มากนะคะ โอ้ลืมหุงข้าว ข้าวหมดพอดีเพิ่งสั่งมาข้าวกลุ่มนี้ ข้าวยี่ห้อนี้แหละอร่อยสุดและที่ขายอยู่ในประเทศนี้นะคะ จะมีความนุ่มแล้วก็ถ้าเก็บในตู้เย็นแล้วเอาออกมาอุ่นก็ยังนุ่มอร่อย วันๆชีวิตอยู่แต่ในครัว เหนื่อย เออ เห็นมี เห็นมียูทูบเบอร์บางช่องนะคะ ตอนนี้เขา รู้สึกว่าแบบ นำเสนอว่ายุโรปเนี่ยกำลังจะเกิดสงคราม คนในประเทศเนี่ยเตรียมตัวกัน เอ่อ เสบียงของรัฐบาลเนี่ยทำคู่มือ เตรียมพร้อมรับสงครามมาให้ประชาชนแจกให้ประชาชน มีรุ่นพี่อะค่ะที่อยู่เมืองไทยเขาก็ส่งข้อความมาเป็น เป็นแบบ แคปชั่นหน้าจอเป็นประมาณว่าข่าวว่าเอ้ยยุโรปกำลังจะเกิดสงครามอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็งงเพราะว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ ไม่ได้มีใคร เอ่อ ตื่นตัวหรือว่ากลัวจะเกิดสงครามนะ เราไม่รู้ประเทศอื่นนะ แต่เยอรมนีเนี่ยไม่เห็นมีใครตื่นกลัวอะไรเลยอ่ะ อย่าง daddy เราถาม daddy ว่าเออ เขาอะไรยังไงเกี่ยวกับสงครามเหรอ daddy บอก มัน not gonna happen anytime soon or ยังไม่เกิดอะไรเร็วๆนี้ แล้วก็ คือก็ยังไม่รู้อีกนานเท่าไหร่จะเกิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือไม่ได้มีใครคนในประเทศนี้ไม่ได้มีแบบ ตื่นเต้นตื่นกลัวอะไรนะ เออเราก็งงว่าแบบ ที่เขาพูดพูดกันมันประเทศอะไรในยุโรปอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นพวกคืออยู่อย่าง รัสเซียยูเครนมันก็มีสงครามมาตั้งนานแล้วไง แต่ ประเทศอื่นเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ประเทศที่เราอยู่นี้ก็ ยัง ไม่มีใครกลัวอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไก่กระเทียมก่อนนะคะ อืม จะเอากระเทียมลงไปผัดก่อน ไก่กระเทียมก็มีทำแบบปกติ อุ้ย น้ำมันเยอะไป ปกติก็จะทำแบบไก่กรอบกับ กับไก่ไม่กรอบ แต่ว่าวันนี้ทำไก่ไม่กรอบ เพราะว่าถ้าทำไก่กรอบจะเอาใส่เป็น lunch box ให้ daddy ไปกินแล้วมันจะไม่อร่อย เดี๋ยวจะเอากระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะ คือเจียวกระเทียมจนเป็น professional นะคะ เจียวไปอย่างนี้แหละ จะจะให้แบบกรอบไปถึงข้างในนะ ต้องค่อยๆ อย่าใจร้อน ซุปเราได้พอดีนะคะ ต้องเปิดให้หม้อแรงดันมันออกก่อน ก็เจียวทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เปิดดูซุปนะคะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ร้องไห้ทำไมคะ
บอกว่าฟิลลี่ไม่รู้ ปากกาอยู่ไหนฟิลลี่รู้แล้วเพราะว่าหมดสี
หมด อ๋อ มันหมด ก็เดี๋ยวหมด มันก็ ต้องทิ้ง ใช่ไหม เราก็ค่อยไปซื้อใหม่เนาะ ไม่ต้องร้อง อะไรอย่างนี้ไม่ต้องร้องนะ อืม คนเก่ง I love you อืม อืม เข้มไปแล้วนะคะ ได้แล้ว รีบเอาขึ้นก่อน
มามี
อะไรคะ
ตรงนั้น หล่น
ใช่ เดี๋ยวเก็บ เป็นไงคะ นี่เอาน้ำมันใส่กลับลงไป
ยังไม่
แล้วก็เร่งไฟนิดนึงนะคะ
ง่วงมาก
ง่วงมากเลยเหรอ ทำไงดีอ่ะ เพราะถ้านอนตอนนี้เดี๋ยวก็ไม่หลับอีกอะสิ ก็ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ
อันไม่ อันนั้นกุ้ง
ไก่ พอไก่สุกนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เรายังไม่ต้องใส่น้ำอะไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดน้ำไก่มันก็ออกมาเยอะ แค่เห็นไหม น้ำออกมาเยอะมาก ปรุงรสนะคะ เอาไม่ใช่ daddy เหรอ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทย ว้ายพริกไทยหมด เดี๋ยวไปเอาในห้อง ใส่พริกไทยดำ สิน้ำออกมาเยอะมาก ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ น้ำมันเยอะไปอ่ะ
ไก่
ฮะ โอ้ยเก่งมาก ดูสิ บอกว่าพริกพริกไทยหมดแล้วฟิลลี่ก็วิ่งหายไปตั้งนาน แล้วดูมายื่นบอกพริกไทย แต่เอามาเป็นอะไรเนี่ยเคอรี่ผงกะหรี่ <laughs> ไม่ใช่พริกไทยลูก เก่งอ่ะดูสิรู้หมดเลยทำไมฟิลลี่รู้อะคะ
เพราะว่ามันจะอยู่ช่วยหม่ามี
อ๋อแล้วทำไมรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นหรอรู้ใช่ไหมเก่งที่สุดเลย <laughs> แต่หยิบมาผิดแต่ก็ถือว่าเก่งมากเราไม่ได้บอกให้ไปหยิบให้ด้วยนะนางยิบวิ่งไปหยิบเองพอบอกพริกไทยหมดฟิลลี่เอาอีกขวดนึงที่คล้ายๆแบบนี้ลูก
โอเค
เออ เจอไหมคะ ไหนเอามาดูซิ สรุปพริกไทยหมดค่ะมีแต่อย่างอื่น ตักลงกล่องนะคะ เมื่อกี้ตักกินที่นี่ไปแล้วหนึ่งจาน อันนี้
ฟิลิชิม
จะชิมด้วยเหรอ อ่ะให้ฟิลลี่ชิมนิดนึงดูซิไม่
เผ็ด กับไก่
เอาเห็ดหรือเอาไก่
ตั้งไหม
เอาเห็ดกับไก่เลยใช่ไหม
มันมี ไก่มีก้างไหม
ไก่ไม่มีก้างลูก หืม ไก่ไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูก
ไม่ร้อนละอ่ะเป่าก่อนเป่า เอามือเอาเอาปากเป่าเบาๆเอ้ยบอกว่าเป่าเบาๆเอากินได้ <laughs> มามีบอกแล้วเราเป่าเบาเอากิน อืมเห็ด เป็นไงคะ อร่อยไหม
ยัมมี่
ยัมมี่กระโปรงเลอะไหม
อืม
ไม่เลอะโอเคผัดฟักทองนะคะน้ำมันนิดนึง น้ำมันจากกระเทียมนี่แหละ ลืมกระเทียมไม่ได้แบ่งไว้เลยใส่ในนี้หมดแล้วไม่ต้องใส่ ใส่ <laughs> อันนี้เพิ่งเคยผัดครั้งแรกนะ ปิดฝาไว้เจ็ดนาที แล้วมาดูกันน้ำแห้งออกหมดแล้วค่ะ มันนิ่มหรือยังก็ไม่รู้โอ้ยนิ่มแล้ว เขาบอกว่าผักฟักทองพันธุ์นี้คือ อย่าผัดให้ น้ำเยอะเหมือนกับ ฟักทองไทยนะคะ เอาแล้วเมื่อกี้ก็ลืมใส่เกลือลงไปโอ้ย ผิดสูตรไปหมด เร่งเร่งเร่งลวกๆนะคะหลายเรื่อง จะกินได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว <laughs> กระทะก็ติดติด บอกไม่ติดนะ Hexclad แต่ว่าเราไม่ได้ทำกระทะตามที่เขาบอกไง ไม่ได้แบบเคลือบน้ำมันอะไร จริงๆเขาต้องปรุงรสก่อนใส่ไข่เนาะ ก็ไม่เป็นไร จึ๊บ แล้วก็น้ำตาล แค่นี้ค่ะ เขาบอกเขาปรุงเท่านี้ค่ะ ใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ แล้วใส่โหระพาลงไปนะคะ เอาจริงๆก็ not bad นะ อร่อยเลยแหละ เออ
Okay. Dreht sich.
Papa, du musst weiter gucken.
Schatzi, ich zieh doch gerade meine Schuhe aus. Lass mich doch gerade.
อันนี้ไหนๆมีอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไป
So.
หมูที่หมักไว้เมื่อวานนะคะ
Wir weitergemacht?
ใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มหน่อย ตักหัวไชเท้าให้ฟิลลี่นะคะ โหกระดูกหมูแบบ เปื่อยจนร่อนมากอะ่ะ เปื่อยมากกระดูกหมูดูสิ กับข้าวเยอะมากค่ะวันนี้
Papa, guck mal.
เอาฟิลลี่ฟิลลี่ชิมผักผัดฟักทอง อร่อยมาก อืม
Rö,
นี่ฟิลลี่แล้วก็หัวไชเท้าของโปรดฟิลลี่ไง
rö, rö, rö. Nein, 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 แต่ไม่หาเนาะ
ก็ฟิลลี่เอาช้อนตักมันก็ไอ้นี่แล้วมันนิ่มลูกมันนิ่มมากเลยเนี่ย
เออ
เอาช้อนตักมันก็นิ่มมาก How is pumpkin?
Hm. Gut. Very yummy.
Really?
Ja.
First time.
Mhm. Mhm. Gut. Ja, finde ich auch.
Der Kürbis hat ich gekauft.
Den hast du gekauft, den Kürbis? Ehrlich? Wo hast du den gekauft?
Äh, weiß ich nicht mehr wo.
Hast du den mit der Oma gekauft oder mit der Mama?
Mit Mama.
Ja.
Wollte gerade mit keiner sagen.
Ja.
Der ist jetzt besser und beim Kindergarten ist besser.
Du meinst, war beides gut, nur unterschiedlich.
Ja.
Okay.
ซุปอร่อยนะคะ เอาข้าวลงไปในซุปอีกแล้ว เยอะ อร่อยมากไหมคะ
อืม
อันนี้ค่ะซุปฟิลลี่ขอซุปเพิ่มนะคะอืม
อื ม โอเค
อืม อืมเอาหน้าเข้ามากินลูก
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนแล้ว
อืม โอ้โหสัก เยอะมาก
กินไม่หมดไม่เป็นไร กินเท่าที่อิ่มพอโอเค
โอเค
เอาหลอดดูดซุปไหม <laughs> หลอดไม่ดีไม่ได้ ต้องกินช้อนนี่แหละซุป
ทำไม
<laughs> เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยกินกับหลอด
แค่จะกินกัน
ไม่เอา
อยู่ดูอ่ะ
Ach so, sowas fragt sie dich, ja? Ah je, oh je. Na, wie kommst du denn auf so einen Käse?
แปลให้ daddy ฟังอีกแล้ว ว่าหม่ามีจะให้เอาหลอดดูดซุปใช่ไหม
เอ็ม Papa
Ja.
เออมาม่า
อะไรคะ
เอ็ม ทำไมมาไม่ไม่ทำ เอ็ม เอ็ม ซุกเกอร์ตรงนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นนิดหน่อยตอนวิลลี่กันเยอะไป ให้วิลลี่
อะไรนะ กินเยอะไปไม่อร่อยเหรอ
ใช่
โอเค ก็อิ่มแล้วก็พอลูก
ก็ better
bitter ด้วยเหรอ
ใช่
อืม
หัวไชเท้าอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยว
ทานข้าวเสร็จแล้วพ่อลูกก็จะมานั่งเล่นกันนะคะ
ทำไมมามีไม่ทำ sugar
ก็จะเล่นกันถึงประมาณสองทุ่มนะคะหม่ามีก็จะพาฟิลลี่ขึ้นไปอาบน้ำ
ใส่ไม่ได้ลูกมันจะไม่อร่อย
อร่อยให้ฟิลลี่
กับหม่ามีฟิลลี่จะอาบน้ำกับหม่ามีทุกวันเลยค่ะ
อืมกินน้ำตาลเยอะๆไม่ดี
Gut. Weiter geht's.
But it's something not right.
Ja, there was a gap.
Yeah, yeah. ตักซุปใส่
Braun, aber ja.
ถุงนะคะ
Aber wir brauchen noch mal zwei von denen.
จะได้ตักน้ำง่ายๆค่ะ แล้วเราจะเก็บแยกน้ำซุปกับแยก แยก เนื้อ <gasps> คือหมู <laughs> เปื่อยมากอะหมู
So.
เอากากออกให้หมดจะได้น้ำซุป
Dann
น้ำซุปใส่กิ้งกิ้ง
brauchen wir so.
Wie war das jetzt? Die beiden Teile. Zwei, nee, eins davon, eins davon.
ได้ทั้งหมดสามถุงนะคะ แต่ไม่รู้ถึงสามลิตรหรือเปล่า
So.
ต้มตั้งนาน กว่าจะเก็บของเสร็จ หมดพลังแล้วค่ะวันนี้ ฟิลลี่ bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
ก็แล้วแล้วก็บ๊ายบาย
<laughs> เอาดีๆ พูดเป็นภาษาเยอรมันหน่อยเหรอ Nicht vergessen อะไร
Nicht vergessen.
หน้าเหมือนใครเนี่ย หน้าไม่เหมือนหมามีแล้วอ่ะ เหมือนไหม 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 เหมือนหมามีไหม
Opa Thomas.
เหมือนโอปาโทมัส <laughs> เหมือนใคร
Opa Thomas.
เหมือนโอป้าแฮร์รี่เบิร์ดอ่ะ
แต่วิลลี่ไม่มีผมช็อตช็อต
อ๋ออ๋อผมยาวเหมือนโอป้าโทมัสเหรอ
ใช่
<laughs>